ภาพแห่งรอยยิ้มแสดงถึงความสุขของเกษตรกรไทยณปัจจุบัน คงเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามองเห็นการกินดีอยู่ดีการมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งการมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามลำดับ และนี่เองก็คงจะเป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นว่าการมีระบบชลประทานที่ดีและมีการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพย่อมนำมาซึ่งผลผลิตที่ดีด้วยเช่นกัน เมื่อสมาชิกผู้ใช้น้ำองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีความเข้าใจและพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทั้งในด้านของการตัดสินใจการดำเนินงานและการรับประโยชน์ร่วมกันซึ่งจะเป็นไปตามนโยบายของกรมชลประทานที่ต้องการให้เกษตรกรนั้นมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องของการส่งน้ำและบำรุงรักษา ซึ่งมีวิธีการอยู่ถึง 14 ขั้นตอนด้วยกันครับ
การดำเนินงานส่งน้ำและบำรุงรักษาของโครงการชลประทานต่างๆในแต่ละฤดูกาลส่งน้ำ จะเป็นไปตามแนวทางการบริหารจัดการชลประทานโดยเกษตรกรมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ โดยมีวิธีการทั้งสิ้น 14 ขั้นตอน ดังนี้ 1. เจ้าหน้าที่ชลประทานกำหนดพื้นที่เป้าหมายเบื้องต้นตามปริมาณน้ำที่มี เจ้าหน้าที่ชลประทานมีหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องต่างๆ ดังนี้ การกำหนดพื้นที่ส่งน้ำเบื้องต้นโดยพิจารณาจากน้ำต้นทุนและแผนการบำรุงรักษา การกำหนดระยะเวลาการเปิดปิดน้ำเบื้องต้น การกำหนดเวลาการแจ้งความต้องการปลูกพืชของเกษตรกร ซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบโดยทั่วกันก่อนฤดูการส่งน้ำ เพื่อที่เกษตรกรจะได้มีเวลาในการตัดสินใจว่าจะปลูกพืชอะไร และแจ้งความต้องการปลูกพืชได้ทันตามกำหนด 2. กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานแจ้งความต้องการปลูกพืช มีวิธีดำเนินการโดย สมาชิกผู้ใช้น้ำแจ้งความต้องการปลูกพืชชนิดต่างๆ ต่อหัวหน้ากลุ่มพื้นฐาน หัวหน้ากลุ่มพื้นฐานรวบรวมข้อมูลส่งให้กลุ่มบริหาร เพื่อรวบรวมเป็นข้อมูลความต้องการปลูกพืชรวม กลุ่มบริหารส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ชลประทาน 3. เจ้าหน้าที่ชลประทานวางแผนการส่งน้ำและบำรุงรักษาให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร เจ้าหน้าที่ชลประทานนำข้อมูลที่ได้มาพิจารณาปรับแผนการส่งน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนและความต้องการใช้น้ำ โดยอาจต้องมีการปรับเพิ่มลดพื้นที่ตามปริมาณน้ำต้นทุน และพิจารณากำหนดปฏิทินและแผนการบำรุงรักษาคูส่งน้ำและกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย 4. ประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทานเพื่อจะทำข้อตกลงการส่งน้ำและบำรุงรักษา เจ้าหน้าที่จะนำแผนการส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ได้ เสนอในที่ประชุมของคณะกรรมการจัดการชลประทาน เพื่อพิจารณาข้อตกลงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ได้แก่ กำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งน้ำตามพื้นที่ส่งน้ำและความต้องการปลูกพืชของแต่ละคลองซอย คลองแยกซอย หรืออ่างเก็บน้ำ กำหนดปฏิทินส่งน้ำและควบคุมการใช้น้ำ กำหนดแผนการบำรุงรักษาระบบชลประทาน 5. แจ้งข้อตกลงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน การแจ้งข้อตกลงการส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ได้จากการประชุม คณะกรรมการจัดการชลประทานจะแจ้งให้สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำทราบ โดยมีลำดับการรับแจ้งข้อตกลงดังนี้ คณะกรรมการการจัดการชลประทาน ประชุมประธานกลุ่มบริหาร เพื่อรับทราบข้อตกลงการส่งน้ำและบำรุงรักษาในคลองส่งน้ำ ประธานคณะกรรมการกลุ่มบริหาร ประชุมหัวหน้ากลุ่มพื้นฐาน เพื่อรับทราบข้อตกลงร่วมกัน หัวหน้าคูประชุมผู้ใช้น้ำรายคูเพื่อทราบแผนการบำรุงรักษาและจัดคิวรับน้ำ 6. เกษตรกรร่วมกันบำรุงรักษาคูส่งน้ำ ก่อนการส่งน้ำสมาชิกผู้ใช้น้ำในคูส่งน้ำสายเดียวกัน จะช่วยกันขุดลอกตะกอนกำจัดวัชพืช ซ่อมแซมคูส่งน้ำและอาคารชลประทาน ถ้าเกษตรกรรายใดไม่ปฏิบัติตาม อาจมีบทลงโทษตามข้อบังคับของกลุ่ม 7. กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานและเจ้าหน้าที่ชลประทาน ร่วมกันส่งน้ำตามแผนจนสิ้นฤดู เจ้าหน้าที่ชลประทานจะส่งน้ำโดยควบคุมการส่งน้ำที่อาคารชลประทานในคลองส่งน้ำสายใหญ่ คลองแยกซอยและคลองซอย ส่วนการส่งน้ำที่คูส่งน้ำจะเป็นหน้าที่ของกลุ่มพื้นฐานในการปิดอาคารปากคูส่งน้ำให้กับสมาชิกได้รับน้ำตามแผนการส่งน้ำ 8. เจ้าหน้าที่ชลประทานออกเยี่ยมให้ความรู้เพื่อสร้างความเข้มแข็งกลุ่มผู้ใช้น้ำตลอดฤดูกาล ในช่วงของการส่งน้ำเจ้าหน้าที่ชลประทานออกตรวจเยี่ยมเกษตรกรเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคต่างๆเพื่อแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร และสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำ 9. เจ้าหน้าที่ชลประทานวัดปริมาณน้ำที่ส่งให้แปลงเพาะปลูก เจ้าหน้าที่ชลประทานจะต้องกำหนดแผนงานวัดน้ำที่จัดสรรให้เกษตรกร เพื่อต้องการทราบปริมาณน้ำที่ส่งในคลองระดับต่างๆและประเมินการสูญเสียน้ำที่เกิดขึ้น 10. กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานรายงานการเพาะปลูกจริง เมื่อสิ้นฤดูการส่งน้ำหัวหน้ากลุ่มจะต้องรายงานจำนวนพื้นที่เพาะปลูกจริงและกิจกรรมของกลุ่มให้เจ้าหน้าที่ชลประทานทราบ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลต่างๆดังนี้ พื้นที่เพาะปลูกจริง การขุดลอกคูน้ำ การเก็บเงินกองทุน และปัญหาการจัดสรรน้ำ 11. เจ้าหน้าที่ชลประทานสำรวจผลผลิตความพึงพอใจของเกษตรกร หลังสิ้นฤดูส่งน้ำเจ้าหน้าที่ชลประทานจะทำการสุ่มสำรวจตัวอย่างสมาชิกผู้ใช้น้ำ โดยมีจำนวนตัวอย่างที่สำรวจตามประเภทของโครงการ และจะต้องกระจายอยู่ทั่วทั้งโครงการ โดยมีข้อมูลที่สำรวจได้แก่ จำนวนผลผลิต ความพึงพอใจของเกษตรกรในการจัดสรรน้ำของเจ้าหน้าที่ชลประทานเป็นต้น 12. เจ้าหน้าที่ชลประทานบันทึกข้อมูลประมวลผลการดำเนินงาน เจ้าหน้าที่ชลประทานรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสำรวจด้วยตนเอง และจากการสำรวจของหัวหน้ากลุ่มมาประมวลผล เพื่อคำนวณหาค่าดัชนีชี้วัดผลสำเร็จ ในการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานการส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปี 13. ประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทานเพื่อประเมินผลการดำเนินงาน ในที่ประชุมของคณะกรรมการจัดการชลประทาน เจ้าหน้าที่ชลประทานจะนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานด้านการส่งน้ำและบำรุงรักษา และด้านกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อประเมินผลและกำหนดเป้าหมายและปรับปรุงการดำเนินงานในปีต่อไป 14. โครงการชลประทานรายงานผลการส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำฤดูกาล โครงการชลประทานจะจัดทำรายงานผลการดำเนินงานการส่งน้ำและบำรุงรักษา เสนอให้สำนักชลประทานและกรมชลประทานทราบเป็นลำดับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับที่จะจัดสรรแบ่งปันน้ำให้ได้ตามความต้องการของเกษตรกรทุกคน เพราะว่าการวางแผนและการดำเนินงานนั้นมีด้วยกันหลายขั้นตอนและมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย แต่ว่านั่นไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำให้การพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการชลประทานโดยเกษตรกรมีส่วนร่วมให้เป็นไปอย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกพื้นที่ เพราะหากเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่ชลประทานจากภาครัฐ ให้ความร่วมมือร่วมใจกันแล้วผลประโยชน์คงไม่ตกอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน แต่คนที่รับไปแบบเต็มๆคงไม่ใช่ใคร เกษตรกรนั่นเองครับ